สวัสดีครับพบกับนาต้นตีเอากล้ามนะครับ แล้วก็ นาเสือนะครับ
สวัสดีครับ
เขยภูไทตกปลานะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ เขื่อนรำปาวนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ มาตี skipping นะครับหมายก็จะเป็นตามแนวไผ่อย่างนี้นะครับดูนาเสือจัดแล้วครับ ตามแนวไผ่ยาวๆไปอย่างนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมผลงานนะครับว่าจะมีตัวมีแต้มกันหรือเปล่านะครับ โอเคครับไปกันครับ ไม่โดน โอ้ย ไม่โดนชะโดนะเนี่ยกัดแล้วครั้งแรกครับ ตกใจหมดเลย โอ้นาเสือ ตั้งแต่มานะเนี่ย
บันทึกอยู่วะ
น่าจะ
มีไปกดซ้ำ โอ้ โหกล้องกับปิดเฮ้ย
หลุดอู้เสือ
บ่ โอ้ ได้การได้การผมจับจุดเลย
โอ้โทษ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 เข้าหน้าเลยบ่
พี่พงบุไปยัง กล้องบแตก ว่าแล้วว่า ปิดกล้องก่อนเฮ้ยกล้องแบตเบิด
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย ล้างไว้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 ครับ ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้
โอ้ไม่ได้เปิดกล้องเลย
ผมเปิดอยู่ ล้างไว้ล้างไว้ก่อน วิ่ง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  เบาๆเสีย
เฮ้ย เออ
ตามหา
ก็ เจิมได้สำเร็จนะครับนี่ครับกับเหยื่อ Secret นะครับผม ชะโดสวยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับผม
ต้นจัดแล้วครับผม รูเยิบรูเยิบ
ลูเยอะ love you ลูเยอะ love you กอไผ่มันเกาะเราอีกแล้ว ไป
เหรอ
รูประจำทำแต้มจัดเข้าไป เจ้าก็จะตีพลาดแบบนี้ละกัด ลุด เอ้ยว่ะ สวยรูเยิบ love you เอา ลูเยิบเลิฟอยู่ ลูเยิบเลิฟอยู่โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ย ระวังระวังระวัง
หลุดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ว้าย
ปลาหลุดเหรอ
เอาเบ้ามานี่นี่
โอ้ ปลาอยู่ไหม
โอ้ย
ปลาอยู่ไหมครับ
ลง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 
ปลาอยู่ไหมนะ
ตัวใหญ่เฮ้ยตัวนี้ลาก
ใหญ่
โอ้
ไปแล้วหู
โอ้ เมื่อยเด้ พันก็เป็นแบบนี้อ่ะ
โอ
โอ้
้
โหโคตรเสียดายเลย ลุด เกือบแจ้งเกิดแล้วเบิกเล่
รูประจำ ทำแต้ม โอ้ใหญ่ตัวนี้ ใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ยเบรกผมออกลุกเถอะ
อปิเช่โฮมผ้า
โอ้ หลุด อีกแล้วครับผม
นี่มันลุดอันนี้
โอ้ชัดๆเลยเนี่ย
อัดปลาจนอยู่แล้ว
ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ปิดทริปนะครับ เขื่อนรำปาวนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มากับน้าเสือนะครับ เขยภูไทตกปลานะครับวันนี้ ก็ผมเก็บไปหนึ่งแต้มนะครับส่วนน้าเสือนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้าเสือดีกว่าครับผมไม่อยากพูดเยอะ
ครับก็
เป็นยังไงบ้างครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ สับปลาเน้นๆแล้วครับ คันก็แบบโอ้ยผมไม่อยากจะเอ่ยเลยต้องไปดูในคลิปเด้อ
โอเคครับผ
<laughs> ครับผม
ม